สวัสดีทุกคนนะคะยายดาพาดูนะคะ จะพามาดูยอดชะอมนะคะ จะมาพูดถึงชะอมที่ปลูกไว้นะคะยายดาอยากได้สวนชะอม ก็เริ่มทยอยปลูกทีละนิดทีละนิดวันนี้จะเอามาอัปเดตให้ชมว่า ชะอมของยายดานี่ เริ่มออกยอดแล้วนะ นี่ ยอดยาวขึ้นเยอะ ขนาดนี้กำลังพอดีเก็บเลย ยายดาไม่ได้เอากรรไกรมาเก็บ เดี๋ยวยายดาจะไปเอากรรไกรมาเก็บก่อน ไปกับตะกร้ามาแล้วค่ะ จะลองตัดดูนะคะที่ตัดนี่ ก็จะตัดไว้เพื่อตกแต่งให้ เขาออกยอดนะคะ ตัดไปแล้ว นี่ก็เหมือนกันดูก่อน อ้าวเห็นแล้วศัตรูที่ บอกว่ามีศัตรูมากินนี่ไง ตัวนี้ นี่ ขอเอาออกไปทิ้งนะ ทิ้งที่ไกลๆ ก็จะตัดออกพยายามให้เขาแตกยอดใหม่นะคะที่ตัดนี่ ถึงจะไม่พอกิน แต่ก็สามารถจะเอาไปใส่ ไข่ทอด ทอดไข่ได้ เดี๋ยวมาดูต้นนี้พอตัดหรือยัง มันได้สักประมาณเนี่ย อันนี้ตัดเพื่อเร่งยอดเขานะคะ เราก็จะได้ถือโอกาสเอาไปกินด้วย ให้เขาแตกยอดใหม่ เป็นการตกแต่งนั่นเอง ถ้าเราตัด อีกจักประมาณ 3-4 วัน ก็จะแตกยอดใหม่แล้ว มาดูนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดยอดไปเมื่อ 3-4 วันก่อนนะคะ เห็นไหม ออกยอดใหม่แล้วต้นนี้1ยอด2ยอด ขึ้นมาอีกนี้3ยอดนี่4 5ต่อไปเราก็จะได้5ยอดข้างล่างอีกเป็น6นี่นะคะ นี่ อันนี้คือการทำให้เป็นทรงพุ่มนะ เราพยายามจะให้เขาโตไวๆเป็นทรงพุ่มแล้วก็ให้ยอดเขานี่โดนแสง ถ้าเขาได้รับแสงเขาจะแตกยอดเร็วนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นนี้ ต้นนี้ต้นเล็กหน่อยนะคะ พื้นที่ปลูกที่ดินนี่จะเป็นมันจะมีหินเยอะเลยนะ เนี่ยเห็นไหมข้างล่างเป็นหินหินมากเลย ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่จะพยายามบำรุง ต้นโน้นก็เหมือนกันนะแตกยอดแล้วตัดไป 3-4 วันก่อน มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็แตกยอดแล้ว มียอดใหม่ออกมา มียอดใหม่ออกมาแล้วนี่ค่ะ ทางโน้นก็มียอดเยอะกำลังสวยเลย จะให้ยาวสักหน่อย แล้วค่อยให้ตัดยอดนี่ อันนี้จะเริ่มสูงได้ระดับเอวแล้ว จะเริ่มสูงได้ระดับเอวแล้วนะเนี่ย ก็พยายามจะตกแต่งยอดไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกทิ้งไว้ อันนี้ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเกือบจะ2 เดือนแล้วนะคะ โอ้ในยอดนี้แต่งได้หรือยังยัง นี่พามาดู อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าได้แบบนี้ยายดาจะเริ่มตัดแล้วนะคะ ไม่ตัดก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เขาก็จะโต ยืดขึ้น แล้วก็จะยอดก็จะหดก็จะไม่โต ก็จะตัด นี่ประมาณนี้ นี่เราตัดเพื่อแต่งทรงพุ่มนะคะ อันนี้ก็รกมาก <laughs> ไม่รู้ต้นอะไรคุมไปเพียบเลย ต่อไปนี้เราจะเน้นที่ชะอมนะคะ ก็จะมาแต่งกิ่ง แต่งกิ่งออกตัดออกเลย เราปลูกหลายอย่าง ตัดใบออกนิดนึง เพื่อให้เขาได้รับแสง ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ ก็จะตัดต้นคาออก ไม่ให้เขาคุม เขาก็จะได้แสงเต็มที่นะคะ อะไรที่อยู่ใกล้ๆ ตัดออกให้หมด ต่อไปทุกอย่างตรงนี้เราจะพยายามให้เป็นสวนชะอมนะคะ ก็จะแต่งต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆเราจะออก อันนี้เป็นต้นมัลเบอรี่ มันได้ผลน้อยก็เลยจะพยายามตัดทิ้งนะคะ ก็จะพยายามตัดทิ้งอ่ะ ในช่วงนี้ยังเอาไว้เป็นร่มเป็นเงาอยู่ เอาใช้กรรไกร กรรไกรเล็กมันตัดไม่ได้ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ชมอีกนะคะ ยอดใหม่กำลังมา อันนี้ก็แตกยอดแล้วนะคะ นี่ จะตัดทิ้ง ให้เขาโตใหม่ เลี้ยงเอายอดใหม่ไปเลย นี่ตัดทิ้งไปเลย ตัดใบปลายออกนิดนึง ไม่ออกเยอะนะ ถ้าเอาออกเยอะเขาจะคลายน้ำมาก เอาไว้ให้เขาเลี้ยงต้นเขา นี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่ปลูกก็กำลังออกยอดมาก็จะตัดยอดออก ให้เขาโตเร็วๆ ตัดออกเลย ยอดเขาใหญ่สวยนะ ยอดชะอม น่ากินใช่ไหมคะ ให้มาดูต้นนี้อยู่ในร่มมากเลยนะคะ วันก่อนตัดยอดออกแต่งออกนี่ เขาเกิดใหม่ อันนี้รอให้ใบตัวนี้กลางก่อนค่อยมาตัด นี่อันนี้เริ่มสูงแล้วอีกไม่นานก็จะได้แต่งนะคะเราก็จะตัดออก ให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมา จะไม่เอาไว้ให้สูงนะ จะให้อยู่ระดับเตี้ยๆนี่แหละ จะไม่ให้สูง เพราะว่ามันอยู่ระดับเอวแล้ว หล่นแล้วเก็บเอา ได้ไม่เยอะก็พอได้ใส่ไข่ ไปใส่แกงหน่อไม้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามปลูกลงเรื่อยๆนะคะ ปลูกลงเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็ยายดาพาดูก็จะพาชมเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้เป็นเพียงการเดินตัดยอดเพื่อให้ยอดเข้าได้เกิดใหม่นะคะ ขอบคุณมากติดตามชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ